من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور بالكتاب بصري وصلح به صدري واستعمل به بدني ويسر لي به أمري وادلك به لساني وقوي به يناني وسرع به فهمي وفرج به كربي وقوي به عزمي ونور به قلبي ورزقني تلاوة القرآن وأكرمني بأنواع الخيرات بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفتك وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع وعمل لا يرفع. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أغنني بالعلم وسيدني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ยาอัลลอฮ์ แน่แท้เราวิงวอนขอต่อพระองค์ยารับ ให้เราได้รับความดีทั้งสิ้น ทั้งความดีในปัจจุบันและอนาคต ความดีทั้งที่ว่าเรานั้นทั้งหมดนั้นรู้ และในสิ่งที่พวกเราทั้งหมดนั้นไม่ได้รู้ เราขอป้องกันด้วยจากพระองค์ยารับ จากบรรดาความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งปวง ทั้งความชั่วร้ายในปัจจุบันและอนาคต ทั้งจากสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เราไม่รู้ยาอัลลอฮ์เจ้าค่ะ ยาอัลลอฮ์ แท้จริงบ่าวขอวิงวอนต่อพระองค์ยารับ ให้ได้รับการกลับตัวและกลับตัวและกลับใจอย่างถาวร และขอป้องกันด้วยจากพระองค์ จากความบรรดาความชั่วต่างๆและสาเหตุของมันทั้งหมด และขอพระองค์ได้โปรดเมตตา ตักเตือนพวกเรา โดยให้มีสิฟัตความยำเกรงตักวาต่อพระองค์ยาอัลลอฮ์ ก่อนที่ความนึกคิดเรื่องชั่วร้ายความชั่วเลวทรามต่างๆจะเข้าสู่จู่โจมโรมรันพวกเรา แต่ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้เรานั้นพ้นจากบรรดาความชั่วทั้งหมด การมีจิตใฝ่ต่ำในหนทางที่ชั่ว ได้โปรดลบมันออกจากหัวใจของพวกเราทั้งหมดยารับอามีน ยาอัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตา ให้พวกเราได้รับความหวาน ของสิ่งที่เราได้เคยเก็บเกี่ยว ในบรรดาที่เราได้เคยทำความชั่ว ขอให้ความหวานเหล่านั้น เป็นความหวาน ที่เคยได้ลิ้มรสจากการทำความชั่วนั้น กลายเป็นความหวาน
ปิดแล้ว
ที่มีความรังเกียจในการกระทำความชั่ว
ครับ
และมีความรังเกียจในบรรดาความโลภและกระหาย ที่จะได้รับ จากความชั่วนั้น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตา บรรจุความหวาน ให้กับหัวใจของเราให้ได้รับความหวานในการที่จะ ได้ อยู่ใน ความดีงาม และสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูกับความชั่วนั้นทั้งหมดนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดอัรรอซูลุลลอฮ์ แล้วควรปิดไมค์ให้ด้วยนะคะ ช่วยปิดไมค์ให้นิดนึงมาชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มังฟามีจ๋าปิดไมค์ให้ครูหน่อยจ้ะ ทำงานอยู่แน่เลย ได้ยินไหมคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชั้นเรียนมักตับนะคะ อัลกอซาลีออนไลน์ส่งเสียงตามสายมาจากอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เวลาดี 10:40 น.อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะชุกริลลาห์ เดี๋ยวครูขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อืม รู้สึก
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله بسم الله آمين.
บางฟ้ามีขารบกวนปิดไมค์ให้ครูนิดนึงจ้ะ เจซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนค่ะ มาชาอัลลอฮ์ทำงาน
ไปเขาก็ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่หน้านะคะเขาไม่ได้ยินหรอก ต้องย้ายเอาออกก่อนออกจากกลุ่มก่อนแล้วก็จัดการ
ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วค่ะมา บางฟ้ามีแกปิดแล้วค่ะแกทำงานอยู่ไม่เป็นไร ทำงานอยู่บางทีมันไม่ทันแหละมันไม่ทันนะ เพราะว่าในช่วงกลางวันนี่บางทีทุกท่านก็จะ มีบรรยากาศในแต่ละมุมว่าแตกต่างกันนะอันนี้ก็ด้วยความเคารพนะคะครูเข้าใจทุกท่าน เพียงแต่ว่าบางฟ้ามีแกทำงานอยู่นะทำงานอยู่แล้วก็พอทำงานเมื่อคนเยอะเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นในการที่เรานะคะเข้าสู่มัจลิสห้องเรียนและบางครั้งเราได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เรานั้น ไม่พิสมัยสำหรับความรู้สึกหรือหัวใจของเรานะให้ฝึกฝนนะให้ฝึกฝนตุ่มของต่อมซอบาตความอดทนของเรานะอินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นไรนะคะ เอาละนะคะทุกอย่างนี้เป็นความง่ายดายทั้งหมดแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัสบาบแก่พวกเรานั้นเพื่อให้เกิดเป็นอัสบาบแห่งความดีงามและการเรียนรู้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขออนุญาตนะคะความหมายของซูเราะห์ยาซีนต่อจากคราวที่แล้วกันอีกสักนิดหนึ่ง นะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำวิริดกันในช่วงเช้านะคะแล้วก็ ที่เป็นดุอาพิเศษอามานทุกๆวันที่เราได้ทำกันเราก็จะมาทบทวนกันส่วนการตะลีมนั้นนะคะจะเป็นช่วงบ่ายเพราะฉะนั้นช่วงสายวันนี้นะคะก็จะเป็นวิริดกับ6ซีฟัตอินชาอัลลอฮ์แล้วก็นาซีฮัตประจำสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาตัชกินกันนี่แหละนะเข้าสู่การตะลีมนะภายในบ้านของเราการทำอามานนะคะพื้นฐานในบ้านของเราอินชาอัลลอฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ความหมายของซูเราะห์ยาซีนต่อจากคราวที่แล้วนะคะอินชาอัลลอฮ์ คราวที่แล้วถึงอายะห์นะคะหมายถึง ประโยคนะคะที่36นะคะซูเราะห์ยาซีนด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่ง ด้วยกับความเมตตาทรงยิ่งด้วยกับความกรุณานะ อายะที่36อายะหมายถึงประโยคนะที่36อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมพระเกียรติมหาบริสุทธิ์พึงถวายแด่องค์ผู้ทรงสร้างสวรรค์เพศคู่ไว้เป็นแต่ละชนิดของมัน จากนั้นก็จึงให้แผ่นดินได้เกิดงอกเงยขึ้นและจากตัวของพวกเขาเองด้วยและบรรดาสิ่งที่พวกเขานั้นยังไม่รู้ และสัญลักษณ์หนึ่งแก่พวกเขาก็คือกลางคืน และเราได้แยกออกสลับมันเป็นกลางวันแล้วก็ประจักษ์ว่าพวกเขาอยู่ในความมืดมน และดวงอาทิตย์ที่ล่องลอยไปตามวิถีที่กำหนดไว้นั้นคือกฎสภาวะแห่งองค์ผู้ทรง ยิ่งด้วยกับมหาอำนาจผู้ทรงยิ่งด้วยกับความรอบรู้ และดวงจันทร์นั้นเล่า เราได้กำหนดราศีโคจรให้แก่มันจนกระทั่งมันดูคล้ายกับกิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยว ไม่ใช่ว่าอาทิตย์พระอาทิตย์ สมควรจะต้องโคจรให้ทันดวงจันทร์ และไม่ใช่ว่ากลางคืนนั้นจะต้องชิงรุดหน้า วิ่งไปก่อนกลางวัน แต่ทว่าสิ่งที่มันกำลังล่องลอยอยู่ในแต่ละจักรราศีนั้น และ สัญลักษณ์หนึ่งเพื่อแสดงแก่พวกเขาก็คือว่าเราหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงสูงส่งยิ่ง ได้บรรทุกเผ่าพันธุ์ของพวกเขาไว้ในเรืออันเต็มเพียบเรือของนบีนูฮ์จำได้ไหม และเราได้สร้างตามแบบของมันแก่พวกเขาความหมายต่อนะคะ ให้เขาได้ใช้เป็นพาหนะต่อไป และถ้าเราประสงค์เราจะจมมันเสีย ก็จะไม่มีผู้ช่วยเหลือสำหรับพวกเขาและพวกเขาจะไม่ถูกให้รอดพ้นได้ เว้นแต่ว่าจะเป็นไปด้วยกับความโปรดปรานจากเราและเป็นการอำนวยปิติเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อมีการกล่าวตักเตือนเขาเหล่านั้น ว่าจงเกรงกลัวอัลลอฮ์เถิดซึ่งอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังสู่เจ้าหวังว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะได้รับความเมตตาณตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการให้ทิศกับอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ใช่นะ หมายถึงว่า ความเมตตาของพระองค์นะคะแล้วก็ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นล้อมรอบตัวพวกเราอยู่นะ อัลลอฮุอัลลัม จาก อายะหรือประโยคที่46นะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีน และยังไม่มีโองการใดในบรรดาโองการแห่งองค์พระผู้อภิบาลของพวกเขาจะมาถึงเขาได้นอกจากพวกเขาจะผินหลังให้ และเมื่อได้มีผู้บอกแก่พวกเขาให้บริจาคสิ่งซึ่งอัลลอฮฺตะอาลา ทรงอำนวยให้สู่เจ้าทั้งหลายไว้บรรดาผู้ไม่ศรัทธาก็ได้กล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาว่าเราจะต้องเลี้ยงดูผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเลี้ยงดูเขาด้วย และถ้าพระองค์ทรงประสงค์หรือท่านทั้งหลายไม่เป็นอะไรเลย นอกจากงมงายอยู่ในความหลงผิดชัดแจ้งนั้น และเขาทั้งหลายยังได้กล่าวว่า เมื่อใดสัญญานี้จะเป็นผลถ้าพวกท่านเป็นผู้พูดสัตย์จริง พวกเขาไม่ได้คอยอื่นใดเลย นอกจากเสียงกัมปนาเสียงเดียว ที่จะมาฉุดคร่าพวกเขา ในขณะที่พวกเขานั้น ก็ยังโต้แย้งโต้เถียงกันอยู่ ฉะนั้นพวกเขาไม่สามารถให้การสั่งเสียใดๆและไม่สามารถกลับสู่ครอบครัวของพวกเขาได้อีก และแตรสัญญาณ แตรสังจะถูกเป่าขึ้นก็จะปรากฏว่าเขาทั้งหลายนั้น รีบรุดจากที่ฝังศพไปยังพระผู้อภิบาลของพวกเขาพวกเขาจะอุทานว่า ถึงคราววิบัติของเราแล้ว ใครหนอได้มาปลุกเราจากที่หลับที่นอนของพวกเรานี่ นี่คือสิ่งที่องค์ผู้ทรงสัญญาไว้ นี่คือสิ่งที่องค์ผู้ทรงไว้ซึ่งความเมตตาได้ทรงสัญญาไว้ และบรรดาศาสนทูต ก็ได้พูดความจริงเอาไว้ และไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นอกจากเสียงกัมปนาทเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เขาทั้งหลาย ก็ได้ถูกให้มาเผชิญ ต่อหน้าของเรา ฉะนั้นในวันนี้จะไม่มีชีวิตใด ถูกให้ความอยุติธรรมอย่างใดเลย และพวกสูเจ้าจะไม่ถูกปูนบำเหน็จอันใด นอกจากสิ่งที่พวกสูเจ้า ได้ขนขวายกระทำไว้แล้ว แน่นอน ในวันนี้นั้นชาวสวรรค์ ล้วนแต่อยู่ในกิจอันสุขสำราญ เขาจะอยู่กับคู่ครองของพวกเขาอยู่ในร่มเงาไม้ บนเตียงที่งามตระการภายในสวนสวรรค์นั้นเล่าเต็มไปด้วยผลไม้สำหรับพวกเขาและเขาก็จะมีสิ่งที่สมตามความปรารถนาของพวกเขา จงมีความสันติเป็นประกาศสิทธิ์หนึ่งแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีอาเมน และในวันนั้นเจ้าทั้งหลายจงหลีกห่างไปเสียบรรดาคนบาปทั้งหลาย ข้าไม่ได้สัญญากับสุเจ้าทั้งหลายไว้แล้วหรอกหรือ ว่าโอ้ลูกหลานอดัมทั้งหลายเอ๋ย ไม่ให้สู่เจ้าทั้งหลายเคารพภักดีต่อชัยฏอน แท้จริงมันเป็นศัตรูต่อสู่เจ้าทั้งหลายอย่างชัดแจ้ง และสู่เจ้าทั้งหลายจงภักดีต่อข้าหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลา ข้าเป็น ทางอันเที่ยงตรงและแน่นอนยิ่งกว่าชัยฏอนมันได้ล่อลวงสู่เจ้าทั้งหลายให้หลงผิดไปมากต่อมากแล้ว สู่เจ้าทั้งหลายนั้นไม่เคยใคร่ครวญกันดูดอกหรือ นี่คือนรกที่สู่เจ้าทั้งหลายได้เคยถูกสัญญาไว้ ในนรก ในวันนี้สู่เจ้าทั้งหลายจงเข้าสู่ขุมนรกเถิดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลิยาซุบิลลาห์ โดยเหตุที่พวกเจ้าสู่เจ้าทั้งหลายทรยศ วันนี้เราจะผนึกตราปิดปากพวกเขาไว้ส่วนมือของพวกเขานั้นเราจะพูด มือของพวกเขาจะพูดกับเราเอง และเท้าของพวกเขาจะเป็นสักขีพยานต่อสิ่งที่พวกเขาได้เคยประกอบเอาไว้ มาดแม้ว่าเราปรารถนาจะทำลายตาของพวกเขาให้บอดไซพวกเขาก็จะแย่งชิงกันหาหนทาง พวกเขาเหล่านั้นจะหาทางได้โดยไฉนเล่า และถ้าหากว่าเราประสงค์จะเปลี่ยนแปลงพวกเขาเหล่านั้นให้อยู่ในสภาพของเขา พวกเขาจะไม่สามารถ และไม่พวกเขาจะไม่สามารถไปและพวกเขาจะไม่สามารถคืนกลับได้ และผู้ใดที่เราให้พวกเขามีอายุยืนนาน เราก็ให้เขาเสื่อมลงตามสภาพ ฉะไหน เขาทั้งหลายจึงไม่ใคร่ครวญ และเราไม่ได้สอนกวีนิพนธ์แก่เขาและมันไม่สมควรเป็นเช่นนั้นสำหรับเขา มันไม่ใช่อื่นใดนอกจากข้อเตือนใจ และเป็นกุรอานอันแจ้งชัด เพื่อที่จะเตือนสติผู้ที่ยังมีชีวิต และเพื่อจะได้พิสูจน์ความจริงต่อสู้ บรรดาพวกทรยศกาเฟร พวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่าเราได้สร้างปศุสัตว์ต่างๆขึ้นเพื่อพวกเขา จากสรรพสิ่งที่มือของเรานั้น จากสรรพสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นเขาทั้งหลายจึงถือเป็นกรรมสิทธิ์ต่อมัน และเราได้ให้มันอยู่ในอำนาจสำหรับเขาทั้งหลายฉะนั้น บางประเภทก็เป็นสัตว์พาหนะของพวกเขาและบางประเภทนั้นพวกเขาทั้งหลายก็ได้ใช้บริโภค และสำหรับพวกนั้นจากมันคือปศุสัตว์ก็ได้เกิดเป็นนานาประโยชน์นับประการและไหนจะเครื่องดื่มอีก ฉะไหนเล่าเขาทั้งหลายจึงไม่รำลึกบุญคุณ เขาทั้งหลายจึงได้ยึดเอาพระเจ้าอื่นๆมาแทนองค์อัลลอฮ์ โดยหวังว่าพวกเขาจะได้รับความอนุเคราะห์ บรรดาพระเจ้าเหล่านั้นไม่สามารถอนุเคราะห์ให้เขาทั้งหลายได้เลย แต่จะกลับเป็นไพร่พล ถูกนำเข้า ให้เผชิญและเป็นพยานต่อพวกเขาเองในวันกิยามะฮ์ ดังนั้นสู่เจ้า อย่าได้ให้วาจาของพวกเขาต้องเป็นทุกข์แก่สู่เจ้าเลย แท้จริงเรานั้น ย่อมยังรู้ถึงสิ่งที่พวกเขา ได้ซ่อนเร้น และปิดบัง และในสิ่งที่พวกเขาเปิดเผย มนุษย์ไม่ได้เล็งเห็นดอกหรือว่าเราได้สร้างพวกเขาจากอสุจิและพวกเขาก็ขัดแย้งโต้เถียง กันอย่างชัดแจ้ง และเขาได้แอบอ้างแบบใดแบบหนึ่งขึ้นมาเทียบเคียงกับเรา โดยเขาได้ลืมกำเนิด ของพวกเขาเอง เขากล่าวว่าใครล่ะจะเป็นผู้ฟื้นชีวิตให้กระดูกเมื่อมันผุพังไปแล้ว จงบอกเถิดว่า ผู้ที่จะฟื้นคืนชีพมันได้ ก็คือองค์ผู้ทรงบันดาลมันขึ้นมาได้ในครั้งแรก เพราะพระองค์นั้นทรงรอบรู้ในสิ่งที่ถูกบังเกิดทั้งปวง พระองค์ผู้ทรงจัดทำไฟเพื่อสู่เจ้าทั้งหลายจากพฤกษชาติที่สดเขียว และสู่เจ้าก็ได้ใช้มันก่อไฟกัน พระองค์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้า พระองค์ผู้ทรงสร้างแผ่นดิน จะมิทรงสามารถต่อกรณีที่พระองค์จะทรงสร้างสิ่งคล้ายพวกเขาหรือ แน่นอน พระองค์ทรงยิ่งด้วยกับการสร้างสรรค์ทรงเปี่ยมด้วยกับบรรดาสัพพวิทยาปัญญา โดยแน่แท้พระบัญชาของพระองค์นั้นเมื่อพระองค์ทรงปรารถนาบันดาลสิ่งใด เพียงพระองค์ทรงประกาศสิทธิ์ว่า จงเป็นขึ้นมามันก็จะมีสภาพเป็นขึ้นมา ด้วยประการฉะนี้แหละ พระมหาบริสุทธิ์พึงถวายแด่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งมวลสรรพสิ่งทั่วพิภพทุกจักรวาล ต้องอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ และสู่เจ้าทั้งหลายจะต้องถูกนำกลับไปยังพระองค์เช่นกัน อาเมน จบนะคะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมความหมายของยาซีนเอาละจบกันพอดีสัปดาห์นี้มาชาอัลลอฮ์เอาละเราจะวิริตนะคะ300เช้ากันนะคะ เป็นการฝึกฝนนะคะ เตรียมตัวเตรียมอนุบาลพื้นฐานแรกนะก่อนที่เรานั้นจะเข้าสู่ ขั้นตอนต่อๆไป อินชาอัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัม เพราะฉะนั้นจงปิดซะนะ ให้อยู่ในท่ามกลางความมืดความมืดนี่ไม่ใช่มืดหม่นดำอยู่ท่ามกลางชัยฏอนเป็นเพื่อนเราไม่ใช่ ความมืดหม่นดำไม่ได้หมายความอยู่ท่ามกลางความ การกระทำความชั่วไม่ใช่ <coughs> ความมืดนั้นก็คือหมายถึง ความมืดที่เราตัด ออกจากความสว่างที่จอมปลอม เพื่อให้เราเห็นแสงสว่างที่แท้จริง เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เรานั้นยังไม่ตัดแสงสีแห่งความจอมปลอมออกจากชีวิตแล้วแล้วก็ แสงที่แท้จริงนูรุนอัลลานูร มันก็ยังเป็นเพียงแค่ความใฝ่ฝัน ยังไม่ใช่ความฝันด้วยซ้ำไป ที่เรานั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะนึกออกบอกเป็นหรือไขว่คว้ามันได้เลย อินชาอัลลอฮฺตะอาลาอามีนนะคะ